สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับยายดาวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สิเก็บภาพความน่ารักของเจ้าเคนโดมาฝากจ้ะ กินใหญ่เลยนะเคนโด เฮ้ย เคนโด มอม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  อร่อยมาก สัตว์เลี้ยงบ้านยายดาวนะคะ อร่อยไหม อร่อยไหม ตัวนี้ชื่อดุ๊กดิ๊กจ้า ยืนสิลูก ยืนสิ หิวใช่ไหม นี่เราให้อาหารกระต่ายนะคะทุกคน กว่าจะเสร็จก็ 8 โมงกว่า กว่าจะได้ทำงานนะ ดีหน่อยว่าทำอยู่กับบ้านค่ะ นี่จ้า ดุ๊กดิ๊ก กล้องมาเลย ดุ๊กดิ๊กกินนะคะทุกคน น่าจะอร่อย คอกก็ประมาณนี้นะคะ ยายดาวยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้กวาดค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็จะทำครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเก็บกวาดละทุกวันค่ะ ล้างนะ นานๆ ล้างทีค่ะ อันนี้หมั่นโถจ้า ดม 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 หมั่นโถกินสิลูก ดมก่อนนะคะ ดู อ้วนมาก ดูเหนียง หมั่นโถมีเหนียงด้วย จ้า ไปดูข้าวเม่ากันเลยจ้า นี่น้องเม่านะคะ แม่ลูกอ่อนทำอะไรเยอะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะหงุดหงิด หิวค่ะ ให้เท่าไหร่ก็ไม่พอ เม่ากินเรียบ อร่อยไหมลูก ส่วนลูกเขาก็อยู่ข้างในอ่ะทุกคน นะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายดาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ